สบายดีพี่นอ้องมนจะขู่สุกคนน้ำหายน้ำบวตาถามพี่น้องเลยกินม่อมางลงงันอันมาอมเลบอตะถมเพิ่มามกินข <laughs> <Okay. Okay. S 1> ันหายนะก็ <Okay. S 1> น้ำตาจักมาแต่ที่ใดหายน้ำบวตาถา <laughs> พี่นอ้องเลยบวตาถามใครตู บินข้ามเขาเวาแต่ลามองเธอเมียตีปีกพักพักเธอเมียตีปีกพักพักเธอผู้ค้าลักยึกกู้ยึบกูเดกออกเยากออกอยากออกบินข้ามเขาเาแต่ามกาธนิกาบัตรธรรมก็พอแอรก่ะนั่งคุยกันล้มกันพี่น้อง เอาเสาคอกงัวกับเจ้าซื้อมาปุ๊บเพิ่นให้พี่น้องตูดน้อยมาใหอแน่แน่คอกไก่แน่เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้เฮาเฮากับไปเอาเนาะพี่น้องอ่ามีเอฟซีกับทามเรื่องบอตรถั่มไล่บ้านน้องเจ้าบอได้ไปเห็ดเวียกแล้วบถั่มบอได้ไปอันเห็ดเวียกนมซาแปงเบาอินปั้นแล้วบซาโอุนเพิ่นถามเนาะเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องถาม เออคนก็สิถามเพิ่นเลยว่าันใดๆทำได้ไปเห็ดน้ำลาวบ่อรัวในใดเนี่ยหมูตอนเขาเดินถึงไายซื้อไปแล้วนว่ายังเป็นสุดหน้าแล้วเป็นอีกสามสี่เดือนเขาจะไปเวียกไม่ก่อนจะเป็นกันนั้นเลยนะเออจะทำบะมี่ใคโทรมาบอกพักเราเดินไปเมื่อเช้านี่ใคโทรมาบอกเดินนะคนณห้องงานได้เขาได้ไปเมื่อเช้าเขาโทรบอกกลาคืนนะมาถ่ายมือนี้เออแล้วตัวโทษตัวโทษหาสแปงหรือเปล่าอินปัน ตัวพ่อเป็นปั้นนะเราเขาชอบทำมือตั้งแต่เด็กแล้วเวลาจะโทรมาจะโทรปวดมีตะวันจังซี่พี่น้องขั้มไม้ก็คือเนาะซาปแป้งกระเบ่าอินปั้นนะเพิ่นว่าจังซี่หายตะทำนะมาผักสองอาทิตย์เปลี่ยนกันกับคนเหตุงานอยู่หันถ้าตะทำม,มันผักได้สองอาทิตย์แล้วและเปลี่ยนในคนอยู่หันน่ะผักแทนตะทำกับกับไปเห็ดเวียกบนี้เนาะตามเราเเว่ออนะพี่น้องและ p บะนี่หละ อันนี้ก็มาเป็นเดือนแล้วนะเพียงเนาะมาเป็นเดือนแล้วแล้วก็เล้าก็บอกว่าเออได้เห็ุเรื่องได้เพชรได้เหตุละมีเตวะล้อถาว่ามันเฮงเนาะค้ามันเฮงจะทำกับสิไปหาเห็ดลาเหตุการณ์ไหมนะเพียงเนาะอ่าถามว่ามันโดนเนาะเลากามีเล่าว่าโทรถามเราเล้าก็ว่าสองสามมือเนาะผล่นว่าตามผล่นว่าขนงเพียงเนาะ หากตะว่าเสาซียังไม่ได้ไปได้ทำแล้วว่าท่านเ้าซีไปตัวได้ไปแล้วว่าฮะกันลมกันถามสแปงนะสแปงว่าเนืนั้นแต่กับโู่โอนกับสิโทหานะสาเบิงวาพี่น้องถ้าว่าตะทำมันยังโดนถ่าว่าตะทำว่าไปโดนเพราะว่าตะทำก็จำเป็นต้องใส่เงินนะพี่น้องเพราะว่านมลูกแผ่นเพิดลูกคือว่าพี่น้องถ้ามันโดนมันยังกับสีห้ ตาทำแปลว่าเออเออเออเปินครัวแแบบ่ไปไปเอารถอุ่นไนเดลลมได้ถามน้องแล้วพี่น้องเอ้ยไดลลมได้ถามได้คุยได้เว้ากันแล้วนอกๆถ้าว่ามันยังโดนก็คือสิยหายตาทำไปเห็ดเวียดหมดไหมนอกๆ ถาว่ามันโดนเพราะว่าตาถ่ำก็จําเป็นต้องใส่เงินเนาะแต่ละเดือนตาพอตาถ่ำก็มีภรระพี่น้องหนึ่งมากกับลูกน้อยกินนมแผ่นเพลดแผ่นผอกน้องพี่น้องน้อยแล้วก็ซ้องก็คือสิเกิดเดือนนี่แหละคล้องคู่มือนะกุ้งคล้องผู้สิเกิดมาผู้ที่้องนี่กับคล้องคู่มือกะไปหาหมอเนาะคึงว่ามันสิบ่เสียร้ายเล็กๆน้นอยๆมันก็เงินเนาไปหาหมอก่ะ ต้องได้ใส่เงินพี่นออ้องเลยยังว่าเออพวไปหาเงินยังว่าเออพวได้เงินได้๋ยวคำมา,อ,นานอ่าซอยเมียตอนเมียเกิดลูกเกิดเต้าเนาะให้ปู่ให้ยาเบิง้งแล้วผวพวไปหาเงินตามนั่นแหละพี่น้องเลยถามมันยังโดนกะคือตะถำบ่ได้ไปเนะพี่นอ้องตะถำบ่ได้ไปเห็ดน้ำสแปงเด้อพี่นอ้องเด้อยบ่ได้ไปเห็ดน้ำบาวอินปัน้นถามว่ามันยังโดนถามว่าเรายังห้ตะถำรออีกเดือนสองเดือนแบบนี้นะเอากระซิหายตะถำไปหางานใหม่เห็ด ถาว่าเราว่าโอ้ยซอลซัมเมอร์หนึ่งซอลซัมเมอร์บ่อหรือว่าอีกทิศหนึ่งบ่อแหละก็หายตาทำอดเอารอเอาถ้าเห็ดน้ำผพ้งนี่แหละพี่น้องหนึ่งมากกับคนรู้จักกันหักแพงกันมันสบายเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยาให้ไปเห็ดบนอื่นซาใจเอื้อยของอนเองนี่แหละเอื้อยนี่พี่น้องอยากให้น้องเห็ดน้ำคนรูจักกันเห็ดน้ำนาบ่าวนาสาวนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นว่าคนที่พักนำกันให้มีลายซื้อไปแล้วแต่เรายังบมมีลายซื้อ และอันนี้ก็สิถามเพิินอีกสิโทรทามเราอีกน้ำล้างน้ำพี่นนองสิลมสิถามสแปงอีกบอกอีกก้อนอ่นก็นไดพี่น้องเลยเพราะว่าอฟซีก็ถาม,มาเราพี่น้องว่าหลายพี่นอ้องหลยคลิปถามมามาเราพี่นอ้องหลยคลิปแล้วก็หลยคนอยู่พี่นอ้องเพล่นเม้นมาถามเนาะอ่าเห็นต่ทําไปเห็นวียกเราบอเห็นต่ทําไปาเป็นเพืกก่อนกระทามอันนี้ก็ขอบุกข,ขอบใจเพลินแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อนติดตามเบิ่งคิดไห่เนาะเออประมอนเพื่อนอันนั้นต๊พูดแบ่พี่น้องเอ้ต๊พูดแบ่ไม่เอาแบ่เลยจะทำเอาแบ่มากเลยพี่น้องอ็ตามที่อ้นเบ้าแล้วพี่น้องเนาะตามที่อ้นเบ้าอ้นว่าอะไรพี่น้องเอ้ทาวายังได้ไปดุนกะเสียหายเพิ่นไปทางใหม่ก่อนสำซาได้เงินให้ลูกให้เมียนี่แล้วเนาะ ว่าครอบครัวก็จําเป็นพี่น้องเลยคือว่าแหละคือหูกันนั่นแหละคืออ้นกับพระละครอบครัวอ้นน้องน้อะคันเล็กๆน้อยๆอ้นกะซอยนองซอยนุ่งได้ยูอน้นบ่มี่อ้นกะฮากู้หายืมซอยพี่น้องเลยทำมันร้ายกับบไวร้ออ้นกับบะมีพระละอ้นกับมีมาเบิง่งรู้ทำร้ายสำไมคะเออสองขา คานาค้าล้างแสนหนึ่งพี่น้องเอาซอยเล้าเอาขอดตู้ไว้เห็ดกินมะแร็งนี่แหละปูปะเปกะาอบผัดเาพี่น้องเอ้ซอสอส,อ,สอ,อย่าไปหาแม่เบ้าร้ายกับเพิ่นเบ้าเสียหาผูดเ่าใหม่ให้ไม่เ่าพี่น้องเอ้อเผา,าก็เลยว่าเออค้นหาผูดเ่าใหม่ให้กะเสียเอาร้านใหม่คือกันบ่ได้แล้วเพิ่นวะบ่ได้แล้วเบ้าเป็นเป็น ตัวสีหกหกแน่มีแต่ว่าเมื่อแรงผูแหละจิโทรตามสแปงอีโทรอ้นจิโทรหานะบาวพี่น้อลงลมกระบาวอีกเนาะเรื่องเวียกเรื่องงานน้องหนุ่มอะไพี่น้อยถ่ามันเถืงร้ายกะสิให้เพิ่นไปอ่าไปหาเหตุทางอื่นท่าเห็ุงานทางอื่นท่าจะอยาก้งแหรออบบออยากยอบอ,อ,อ,อ่ะ เออแซนดนึงแซนดนึงกประมาณอยารปลายเอยปลายปนี่หล้อยเกสิมองนี่แหละอยเก้ปเนี่แหลกินกาแฟบนางงามเพื่อนะเพืนได้ให้ส่งส่งเลยขมเฮงไปเอาเต้านมเพื่นให้เจ้าไปเอา เผ็ดมันบดได้เผ็ดเท่าห้าอยากนะเผ็ดเท่าห้าอยากนะเผ็ดเท่าไปเอานั่นเอาอันนี้หายเผ็ดบอกเะไรพี่น้องเบาอยู่หันปูเปะเบาเป็นเป็นขัดแต่ะเสียหาเผ็ดเท่าไม่ให้ให้แม่ชีให้แม่เท่าจีดเอาผู้ไม้ปลาผู้นี้บดได้ใจเพิ่นเเออบิ่งความเบาเป็นกันหน่อยก็เอาลานผู้ไม้เขาก็บาลูเปะบดได้เลย่นว่าเขาก็บาลูเปะเขาจะเอาเผ็เท่าไม่คอยก็เอาลานผู้ไม้ เาไปเลยเอาเอาวะแล <laughs> ้ว <Tact> ก <ically> ็ให้เจ้าเมื่อแล้ก็โบโบเอาหลานแไปเลยเจ้าเจ้าเอาพระเท่าไมมแล้วค่อยก็เอาลานผู้ไม้เอาบอกเป็นเป็นเตะสายป่วนเอาคลิปนี้อ้นก็มาตอบเนาะตอบคำถามเอฟซีพี่น้องมีแต่เรื่องเรกเรื่องงานทองตะาถมกับจีโทรเติมอีกเท่านึง ท่าว่ายังโดนยังหึงเฮากะสิได้ไปหางานใหม่เฮ็ดในเมืองเนาะคือโอนว่าแหละบางทีก็ได้ไปบางทีก็บ่ได้ไปพี่น้องเลยทางเบิ่งน้ำกันเอ้าลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ่อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องบบ๊าายย